อะไร เมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงอะไรคืดๆข้างบนนี้ ขออีกที มึงหรือเปล่ามอง เฮ้ย ฮึบ ตอนนี้ ผมรู้สึกว่า ยังไม่เจออะไรหนักๆจะจังๆอย่างที่ผมเกริ่น ตลอดแทบทุกครั้ง ที่ผมลุย ผมไม่การันตีว่าผมจะเจออะไร สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมพิซซ่า Nine Official ค่ำคืนนี้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ผม มาในคืนวันโกนวันแรงด้วยครับ เนื่องด้วยมีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่าน ทักท้วงกันมาว่าอยากให้พิซซ่ากลับไปลุยบ้านผีไอ้หม่องเค ไอ้อสุรกายโคตรสยอง ที่นี่กันอีกครั้งนะครับคืนนี้ผมจัดให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านแล้วก็มาในวันโกนด้วยพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ ดูพระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงนะครับ โอเคครับยังไงก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะโอเคครับผมค่ำคืนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาเข้าไปลุยกันเลยครับ <coughs> โอเคครับผม ค่ำคืนนี้ ผมพามาคืนวันโกนวันแรงด้วยพี่ๆเพื่อนทุกท่าน พรุ่งนี้ เป็นวันพระใหญ่ ดูครับ พระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงแล้ว ส่องสว่างกลางท้องฟ้าเลย คือผมไม่ ขอการันตีนะครับว่า มันจะประสบพบเจออะไรไหม ผมห่างหายจากสถานที่แห่งนี้ไปค่อนข้างนานแล้ว ตั้งแต่คุณแม่ผมเข้ารับการผ่าตัดก็ ร่วม2 เดือนกว่าจะ3 เดือนแล้วมั้งพี่ๆตรงนี้ผมไม่ได้มาเลยว่ะ ลองไปดูดิ มันเป็นจอมปลวกอยู่โคนกอไผ่ด้วยโอ้โห แรงบันเทิง เป็นจอมปลวกนะครับ แล้วมีถุงอะไรวะเนี่ย เศษขยงขยะด้วย นึกว่าเศษของเซ่นไหว้อะไร จะลองพาอ้อมเข้าไปทางนี้ดูสิ มันจะอ้อม ริมสระนี่ไปได้ถึงไหน ตรงนี้เป็นข้างบ่อน้ำนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร อะไรเอ่ย ขนหัวลุกสู้ไว้ผม จังหวะเผลอตลอด โอ้โห รังนก รังนกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ ฮะ เฮ้ย ผมจะพาทางด้านหลังดู เสียงอะไรช่างหัวมันวะ ฮะ ผมรู้สึกเหมือน ผมไม่อยู่คนเดียวอ่ะ มันไปได้ไหมทางนี้ เฮ้ย อะไรวะ ฝั่งนู้นที่กระท่อม เอ้ยไฟฉาย มันมีเสียงทุกคนเสียง สองครั้งแล้วมาจังหวะเผลอตลอด คืออะไร อ้อมกลับไปดู กูสงสัย เฮ้ยด้านหลัง อะไร โฉบไปเฉียวมา บะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ไม่เอาอย่าวิบวับ วับวับแวมแวมอย่างนี้ไม่เอาโว้ย จะเอ้ย จัดมาหน่อย ไอ้มอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังทูปะทูปังบุพคันทังคูอาจาริยหัง ปูเชมิ อิมังทูปะทูปัง บุพคันทังคูอาจาริยหังปูเชมิ อิมังทูปะทูปัง บุพคันทังคูอาจาริยหังปูเชมิ ลูกช้างขอ บารมีพ่อปู่ ฤาษี ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองลูกช้างด้วยครับ สาธุสาธุสาธุ เพื่อความอุ่นใจ อะไร หิ่งห้อยโอ้ย เพื่อความอุ่นใจเพื่อความสบายใจในระดับหนึ่ง ผมอาราธนา คาถาบูชาพ่อปู่ผมไว้ก่อนแล้วกัน พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ข้างหลัง เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาหน้าอย่าเล่นแบบนี้ดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห หน้าร้อนอย่างนี้ยิ่งร้อนเป็นทวีคูณเลยทุกท่านเอ๋ย สวัสดีเว้ย เอาไม่มีลม แต่ผ้ายางไกวเอาไฟอย่าขอร้อง อย่าเล่นแบบนี้กับกู ผ้ายางไกวผิวไหว หรือเราคิดไปเอง หวัดดีเว้ยอมอง หรือยังอยู่ไหม มาบันเทิงกันหน่อยอมองเว้ย ฮึบ ผมเจอจังๆในนี้อึบ เจออะไรไหม อะไรไหม มีอะไรไหม สาดเข้าไปส่องดูมอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรด้านหลังกู อย่า โอ้โหมาในหมู่บ้านเฮากันโชค คืนวันโกนซะด้วยพี่น้องเอ๋ย เฮ้ย เฮ้ยวะ เดี๋ยวมีเศษมีซากขนนกขนไก่อะไรเนี่ย ฮะ มาครั้งที่แล้วไม่มีนี่หว่า น่าจะประมาณ2 เดือนกว่าถึง3 เดือน มันไม่มีอะไร ขอขึ้นไปดูหน่อย พี่น้องเอ๋ย เฮ้ยเฮ้ย มันมีซากปีกนกปีกอะไร ข้างบน ข้างบน มีอะไรไหม เฮ้ย โอ้โห ต้องคอยระวังสัตว์มีพิษด้วยพี่ๆเพื่อนทุกท่าน ไปเจอรังต่อรังแตนนี่บันเทิงเลยวะผมอะ เฮ้ยเสียงอะไรด้านล่างวะ ฮะ เฮ้ย มึงทำไรมอง เฮ้ย อ้าว ขอตั้งสติหน่อย ขอตั้งหลักก่อนนะ ทุกคน เฮ้ยโอ้โห ค่อนข้างผุแล้วด้วย ถล่มลงไปนี่บันเทิงเลยผม มีอะไรไหม ฮะ โอ้โหจากเห่าเป็นหอนแล้วมึงคราวนี้เฮ้ย กูอยู่คนเดียวนะ บนขนำนี่ กูอยู่คนเดียวจริงๆ อย่าหักนะเว้ย มันเสียงกอกกแกกๆมาตลอด อย่าละ ถ้ายืนบนหลังคาแล้ว พระเจ้า ขอวิ่งก่อนแล้วกันจังหวะฉุกเฉิน รู้สึกหวาดหวาดวิววิว ขออ้อมก่อนแล้วกันนะ สวัสดีเว้ย มีแต่เสียงเลยวะ ฮะ มอง หวัดดีเว้ย มองเว้ย มองอยู่ไหนมองจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ตอนนี้ ผมสัมผัสได้ เพียงแค่เสียงกอกกอกแกกแกก เหมือนผม ไม่ได้อยู่คนเดียวในความรู้สึก จิตสำนึกคิดมโนไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมเจอจังๆหลายครั้ง ไอ้อสุรกายตัวนี้ รกมากไม่มีใครมา มีแต่ผมบ้าคนเดียว ฮึบ ฮึบ โอ้ย ทั้งเห่าทั้งหอนบันเทิง ด้านหลัง ผมเคยเจอทั้ง ตุ๊กแก ทั้งนกมาทำรังตรงนี้ ยังอยู่ไหม มาครั้งล่าสุดรู้สึกจะเจอนกทำรังอยู่ตรงนี้แหละ เสียงอะไร ฮะ คิดไปเองหรือเปล่า ไอ้เชือกนี่แหละมันแขวนคอแพะ แล้วเชือดคอ บูชายัน ลัทธิบ้าบอ ตรงนี้ก็มีจอมปลวก แรงจริงตรงนี้ มอง เอ็งอยู่ไหน วันนี้วันโกนวันแรง จัดหน่อยดิมอง มองเอ้ย อย่ามาแต่เสียง เฮ้ยด้านหลังเว้ย วิววิวเว้ย วิววิวเว้ย มอง เฮ้ย ฮะ อะไร เมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงอะไรคืดๆข้างบนนี้ ขออีกที มึงหรือเปล่ามอง มอง เฮ้ย ฮึบ ตอนนี้ ผมรู้สึกว่า ยังไม่เจออะไรหนักๆจะจังๆอย่างที่ผมเกริ่น ตลอดแทบทุกครั้ง ที่ผมลุย ผมไม่การันตีว่าผมจะเจออะไร เจอก็บันเทิง ไม่เจอก็โชคดีไป ไอ้มอง ผมว่าผมได้ยินเสียงอะไรคืดข้างบน ไปดู ความสงสัยมันมีเยอะซะเหลือเกิน ไปดูเว้ย 1 2 3เฮ้ย โอ้โห ผมรู้สึกอึดอัดมากเลย ทุกคน มันรู้สึกอึดอัดบอกไม่ถูกว่ะ เฮ้ย วันแรงด้วย ยังไม่เจออะไร จังจะ ระแวงว่ะ ด้านหน้าระวังด้านหลัง ด้านหลังก็ระแวงด้านหน้า หรือจิตมันจะปรุงแต่งนึกคิดไปได้เองเป็นไปได้หมดนะ ทุกท่าน สถานการณ์ ที่รกร้างกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นเปล่าเปลี่ยวคนเดียวแบบนี้ เฮ้ย ส่งสัญญาณหน่อย ขอจังๆหน่อยสิ ยังอยู่หรือเปล่า มองเอ้ย เฮ้ยอะไร ใต้เตียงใต้ เตียงใต้แค่นี่ไอ้ อะไรเล่นกูเมื่อกี้ วิบวับวับวับแวมแวม ส่งเสียงกอกกอกแกกแกกมึงออกมาจังๆหน่อยดีเฮ้ย แบบนี้ไม่ชอบว่ะ แบบนี้ไม่เอาว่ะเฮ้ย กูไม่ต้องการ ต้องขออภัยนะ ทุกท่าน ที่ผม ต้องสวดคาถา อาราธนาพ่อปู่ ผมค่อนข้างห่างหายไป นานพอสมควร จิตใจผมมันแกว่งๆ ทุกท่าน รู้สึก เหมือนยังไม่คุ้นชิน ผมไม่แน่ใจว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นไปได้หมดเพราะผมลุยเดียว บุกคนเดียว มีหลายท่านห่วงใย ต้องขอบพระคุณในความห่วงใยทุกๆท่านนะครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะ ทำไมผมไม่ มา กับทีมงานทำไมไม่มีคนมาด้วยไม่มีทีมงานเหรอ ผม พึ่งพาตัวเองมาโดยตลอดครับ ผมไม่มีคุณทรัพย์ผมไม่มีผู้สนับสนุนรายการหลัก เหมือนรายการใหญ่ๆเหมือนช่องอื่นๆ ผมลุย ด้วยความบ้าความใจรักของผมเอง ผม โอ้เด็กแว้นนี่ก็บันเทิงซะเหลือเกินพวกมึง คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ตอนเด็กๆผมเป็นเด็กที่ขี้ขลาดตาขาว กลัวขี้ขึ้นสมอง กลัวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง กลางค่ำกลางคืนดึกดื่น ไม่กล้าแม้จะลงบ้านมาเยี่ยว โอ้โหหมาหอน พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน จากเห่ากลายเป็นหอน มึงจะหอนทำไมเวลานี้กูขอร้องละ หวาดระแวงเหมือนกันนะเว้ย เฮ้ย ไอ้เชือกนี่ก็ยังอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันแขวนไว้เพราะมัดอะไร ใครมาแขวนคอตายหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ข่าว บางครั้งก็ต้นไม้เขย่าต้นนี้แหละ ต้นสะเดา มันจะหอนทำไมเฮ้ย เดี๋ยวกูไปแล้วนะ กูไม่อยู่ทั้งคืนหรอก อย่าเพิ่งไล่กู มอง หอนไม่ยอมหยุดทุกคน ไอ้มอง ถ้ามึงยังอยู่ ถ้ามึงรับรู้ คราวหน้า ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะหาอะไรมาเส้นมาให้กิน อยากรู้ มึงจะยังอยู่หรือเปล่า วันนี้วันแรงด้วยวันโกน พรุ่งนี้วันพระใหญ่พี่ๆดูพระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงแล้ว กะมาวันแรง ยังไม่เจอจังๆมีแต่เสียงวิบวิบวับวับปั่นป่วนปั่นประสาท จิตวิตกกังวล ถ้าเจอจังๆนะผมไม่บวกผมก็วิ่งมีสองอย่าง ถ้ามาแบบเสียง มาแบบวิบวิบวับวับ มันหลอนประสาทได้เหมือนกัน ทุกท่านทุกคน บอกไว้แล้วถ้ามีโอกาส เดี๋ยวกูกลับมาอีกจะเอาอะไรมาเส้นให้ กูรู้ว่ามึงยังอยู่ โอเค พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ผมขออนุญาต ออกนอกพื้นที่ก่อนแล้วกันอย่างที่ผมเกริ่นทุกครั้ง ผมไม่แน่ใจไม่การันตี ว่าจะเจอ แบบไหนยังไงในแต่ละครั้งแต่ละสถานที่ที่ผมลุย ครั้งนี้ ไม่มีอะไรที่หนักหน่วง จนเกินไป รับรู้สัมผัสได้แค่เสียงกอกๆแกกๆวิบวิบวับวับ หมาก็หอนไล่กูซะเหลือเกิน โอเค พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ยังไงค่ำคืนนี้ ผมขออนุญาตกลับ บ้านก่อนแล้วกันยิ่งดึกยิ่งหวั่นไหววังเวง โอเคครับ สำหรับค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์กันทุกท่านทุกคนนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆแฟนรายการทุกท่านนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณพระคุณทุกๆความห่วงใย จากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้ ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ